สวัสดีค่ะ จิงโจ้นะคะ ก็วันนี้นะคะโจ้จะพาเพื่อนๆไปบุก Jill Stuart Thailand ค่ะ ซึ่งมันเป็นวันที่โจ้เนี่ยเตรียมเสียเงินอย่างหนักหน่วงและเต็มที่มากนะคะ เพื่อที่จะไปฟาดของที่เคาน์เตอร์ Jill Stuart ให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อความบันเทิงของเพื่อนๆทุกคนนะคะ รวมตัวโจ้เองด้วยนะคะ ก็ Jill Stuart Thailand นะคะ จะมีอะไรที่เราน่าซื้อน่าไปโดนเคาน์เตอร์เขาตกแต่งมุ้งมิ้งน่ารักน่าซื้อขนาดไหนก็เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
อ๋อยอยากเข้าร้านนี้ แต่ไม่ได้วันนี้เตรียมมาเสียตังค์ไม่ใช่ร้านนี้เราเตรียมไปเสียตังค์อีกร้านหนึ่ง ลุยเลยดีไหมลุยเลยแล้วกันเนาะ คือเขาบอกว่าอันเนี้ยเนื้อมันจะกากเพชรใหญ่กว่า แต่อันนี้ก็เนื้อจะละเอียดกว่า แล้วก็มี5สี แล้วก็ต่างกันที่แพ็กเกจข้างนอก ยากค่ะทุกคน มันยาก น่ารักมาก อันเนี้ยตอนแรกดูเหมือนมันจะหนักๆนะพี่แต่มันเบามากเพื่อนๆมันไม่หนัก ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก Jill Stuart เดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่บ้านเนาะว่าโจ้ได้อะไรมาบ้างนะคะ โอเคถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าโจ้ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ จาก Jill Stuart วันนี้นะ คืออย่างดับแรกเลยเสียใจมากค่ะ คือถุง Jill Stuart หมด แต่ก็ นะไม่เป็นไรมันช่วยไม่ได้เนาะถุงมันหมด มาดูกันดีกว่าว่าโจ้ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อันแรกเลยเอาเป็นอะไรดีหลับตาสุ่ม อันแรกนะคะที่เราจะมาพูดถึงก็คือ Jelly Eye Color นะคะ ตัวนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยของมันหมด เราก็เสียใจมาก แต่จังหวะนั้นเองในขณะที่เรากำลังถอดความหวังว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไร ของมาส่งจ้าแล้วเราก็ ดวงฉันจะเสียตังค์สินะ Jelly Eye Color โจซื้อมาเป็นสี Passion Fruit นะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลยนะ นี่คือแพ็กเกจมันคือเป็นกระปุกแบบนี้ สีมันจะเป็นชมพูเหลือบๆส้มนิดนึงนะคะ นี่คือเนื้อมันเป็นแบบนี่เห็นความเด้งดึงของมันไหม น่าใช้มากเลยคือเนื้อมันจะแบบดึบๆเป็นเจลลี่อะค่ะ คือตรงกับชื่อเลย Jelly Eye Color นะคะ สีมันก็จะเป็น นี่ อันนี้คือเป็นอายแชโดว์แบบครีมนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพอเราทาไปแล้วอะค่ะ มันเป็นเจลลี่ก็จริงนะ แต่ว่าเดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บนึงอะค่ะ มันจะแห้ง พอมันแห้งเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเนื้อแบบเหมือนเราใช้อายแชโดว์แบบฝุ่นทั่วๆไปเลย คือจะไม่เหนอะไม่อะไรจะแห้งติดไปเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยโจ้ยังไม่เคยลองกับเปลือกตานะคะ ลองแค่ที่หลังมือเฉยๆ แต่ถ้าเท่าที่ลองที่หลังมือแล้วลองจับเนี่ย เฮ้ย คือเนื้อมันดีจริง คือด้วยความที่มันเนื้อครีมเนี่ย พอตอนเราเกลี่ยค่ะ มันจะเกลี่ยง่าย มันจะเนียนมาก แต่พอมันแห้งอะค่ะเนี่ย เป็นแบบเหมือนฝุ่น คือแห้งไม่ได้เหนอะไม่ได้อะไรนะคะ น่ารักจริงๆ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ตัวที่เราเปิดแล้ว อันต่อไปนะคะ อันนี้ Lip Blossom นะคะ จริงๆตอนแรกที่โจ้ไปร้าน Jill Stuart เนี่ย ที่โจ้เล็ง lipstick เอาไว้เนี่ย เดี๋ยวโจ้เปิดให้ดู โจ้ตั้งใจจะไปซื้อ lipstick ตัวนี้ค่ะ เพราะอะไร เพราะแพ็กเกจมันน่ารัก <laughs> แล้วมันจะเป็น lipstick เนื้อที่เข้มกว่า แต่ทีนี้พอเราไปลองดูสีแล้วว่าเราไม่เจอสีที่มันโดนนะคะ เราก็เลยได้อีกรุ่นหนึ่งมาแทนนะ ตัวนี้ packaging จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างบนจะเป็นรูปดอกไม้อันนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ย กระจก แล้วเราก็เปิดออกมา อันนี้นะคะ แล้วก็ทาคือมันก็ใช้ได้อยู่นะ แต่มันเล็กมากเลยอะ่ะ อาจจะต้องแบบอยู่อย่างเงี้ยหลับตาข้างหนึ่งแล้วทา ตัวนี้นะคะ แนะนำว่าตอนเลือกสีนะ ถ้าเป็นรุ่นของ Lip Blossom เนี่ย ให้ลองกับปากค่ะ เพราะตอนแรกพอโจ้ลองสี 01 สี 01 นี่คือสวยมาก แบบพี่เขาลองที่หลังมือสวอชมาแล้วเราก็เฮ้ยสีมันสวยมาก มันจะส้มก็ไม่ส้ม จะชมพูก็ไม่ชมพู นึกออกใช่ไหมสีสไตล์แบบญี่ปุ่นมาก แล้วเราเฮ้ยชอบมาก ตอนแรกลังเลมากค่ะ แล้วพอมาลองตัวนี้เบอร์ 15 Viola Mist ก็เลยตัดสินใจลองเอามาลองกับปากค่ะ พอลองกับปากเสร็จปุ๊บ มันเป็นคนละสีกับในแท่งเลยค่ะ คือด้วยความที่เนื้อมันเนื้อ sheer มาก แล้วมันมีเป็นตัว gloss มากกว่าตัวเนื้อสี ถ้าตัวเนี้ยค่ะแพ็กเกจแบบนี้เนี่ย สีมันจะเข้ม มันจะเป็นตัวที่ทาแล้วมันจะกลบสีปากเราได้ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้กลบสีปากเรานะคะ ก็ซื้อมาเป็นเบอร์ 15 นะคะ คือตัวนี้สีสวยมาก ตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับเบอร์ 01 นิดนึงตอนที่เรา สวอชดูนะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะสีชมพูมากกว่า แล้วก็ตัวเนื้อมันจะเข้มมากกว่านะคะ พอมัน blend กับปากแล้วเนี่ยมันจะดูไม่ซีด เพราะอย่างสีแรกเนี่ยพอโจ้ทาไปแล้วค่ะมันจะกลายเป็นชมพูอ่อนแบบชมพูอ่อนนมๆอะค่ะ ซึ่งมันจะซีดๆ เราก็เลยเลือกเป็นสีนี้มาแทนนะคะ คือเห็นรายละเอียดไหมคะ ตรงหัว lipstick นะยังไม่ได้ใช้เขาจะตัดไว้เป็นเหลี่ยมๆ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ คือสีมันธรรมชาติ ใครๆก็ใช้ได้ ผู้หญิงทุกคนชอบแน่นอนนะคะ แล้วดูแพ็กเกจมันสิ ก็ตัวนี้ได้มาเป็น lip blossom นะคะ ตัวที่2 คือวันนี้ที่โจ้ไปเนี่ยมันลด 10% พอดีด้วยนะคะ แล้วก็บัตรมัน on top ได้อีก โจ้ก็เลยวันนี้ได้ลดไปแบบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อะ ดีใจมาก ตัวต่อไปนะคะ อันนี้ก็ peak อีกเหมือนกันนะ เพราะว่าแพ็กเกจมันน่ารักมาก Forever Juicy Oil Root Sheer นะคะ อันนี้พี่เขาบอกว่ามันได้ inspiration มาจากเชอร์รี่นะคะ มันจะมีเชอร์รี่กับสตรอเบอรี่ ซึ่งเราซื้อมาเนี่ยเป็นเชอร์รี่นะคะ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่มันก็จะมีรอยหยักๆเพิ่มขึ้นมาแบบขีดๆเพิ่มขึ้นมาเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวเชอร์รี่เนี่ยเนื้อมันจะเป็นเนื้อ sheer ค่ะ คือมันจะเป็น lip gloss แบบไม่เข้มสีไม่เข้มมากนะคะ แพ็กเกจมันแบบมันน่ารัก เวอร์วังอะไรขนาดนี้แบบ เนี่ยแล้วเราก็ผสมเราทา คือมันเป็นอย่างนี้เนาะน่ารักมาก นี่นะคะ เห็นป้ามันเป็นเนื้อ gloss สีส้มๆ ซึ่งเราไม่เคยมี lip gloss สีส้มมาก่อน ก็เลยตัดสินใจเลือกสีนี้มา อันนี้เบอร์2นะคะ ชื่อ Blood Orange Juice เอาไปห้อยอะไรได้ไหมเนี่ย ตรงนี้คือวางอิเล็กเขะขะมาก ตัวต่อไปนะคะ เป็น แป้งตัวนี้คือถ้าเพื่อนๆเห็นในบล็อกโจที่โจอัพรูปนะ คือชอบมากอะแบบแป้งอะไรแพ็กเกจมันน่ารักขนาดนี้แบบเป็นกระเป๋าได้ อันนี้จะเป็นแค่ตลับนะ ราคา 550 บาท มันก็จะมาพร้อมกับพัฟแบบนี้ แล้วก็เราก็ต้องซื้อตัวแป้ง refill นะคะ อันนี้ 1,250 บาทนะ อันนี้โจ้ซื้อมาเป็นเบอร์ 101 นะคะ เบอร์ที่มันขาวสุดนะ เป็นโทนเหลือง มันจะมีเป็นโทนเหลืองกับโทนชมพูนะคะ ก็เพื่อนๆก็ไปเลือกเอาได้นะ ก็จะมาแบบนี้นะคะ แป้ง refill นะ มีลายสลักเอาไว้ตัว J พร้อมกับลวดลายเจ้าหญิงแบบโดยรอบๆ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะหายไปเมื่อเราใช้วิธีติดนะคะก็คือมันจะมีกาวตัวนี้อยู่ เราก็ลอกกาวมันออกมา แล้วเราก็ติดมันลงไป นี่เรียบร้อยแล้วมันก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะคะ พัฟอยู่ด้านข้าง แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแป้งนะ คือตัวนี้ลองเนื้อแป้งที่ร้านแล้วคือชอบมาก มันเป็นแป้งผสมรองพื้นที่มันรู้สึกบางเบาแล้วสีมันสวยอะคือสีมันใช่ ถ้าพกไปมหาลัยไปเติมแป้งนี่คือจะดูแบบสตรอเบอรี่มากอะแบบแกเดี๋ยวฉันไปเติมแป้งแป๊บนึง <laughs> แล้วนี่เป็นกระเป๋าอย่างนี้มาเพื่อนคงตกต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วฟินสุดเลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวแรกที่โจหยิบใส่ตะกร้าเลยนะ มันคือ Mix Blush Compact นะคะ ตัวนี้ราคาจะแพงนะ 1,650 บาทนะคะ มันมีการเขียนด้วยนะว่า made with Swarovski elements นะคะ หมายความว่าในนี้เนี่ยมันต้องมีตัวเพชรของ Swarovski อ่ะ เป็นส่วนประกอบอยู่ เปิดมามันก็จะใส่แพ็กเกจไว้อย่างนี้นะ ตัวนี้เนี่ยคือถ้าเพื่อนๆซื้อ blush นะคะ มันก็จะมีแปรงมาคู่กับ blush แต่ละตลับเลยนะคะ มาด้วยกัน นี่ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นตัวไอ้เม็ดชมพูนี้หรือเปล่านะคะ ที่เป็นเพชรของ Swarovski นะ คือมันจะเป็นโซ่คล้องใจมาแบบนี้ ตอนแรกน้องสาวดิฉันเจอที่ร้าน นึกว่าพี่โจ้เขากลัวใครขโมยแปรงเหรอ <laughs> นึกว่าแบบตั้งเอาไว้คือกลัวคนขโมยแปรงบอกไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นแพคเกจจิ้งมัน แต่หัวตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นตะขอที่เราแกะออกมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ มัน แล้วตรงนี้ก็ดึงออกได้เหมือนกันนะ สมมุติถ้าใครที่แบบอุ๊ยมันโยงระยะเยอะไปหมดแบบเกะกะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดึงออกมาเป็นแปรงแยกได้ แล้วก็ ดึงโซ่ตรงนี้ออกมาก็ได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดู นี่ สีนี้ที่โจ้ซื้อมาเป็นสีเบอร์4นะคะ 04 สี Candy Orange นี่เรามาดูแพ็กเกจแบบใหม่แกะกล่องกันดีกว่านะคะ เพิ่งแกะจริงๆอันนี้ นี่ เดี๋ยวเอาแผ่นพลาสติกออกก่อน นี่ค่ะ โจ้ซื้อนี้มา ตัวนี้ก็คือที่โจ้ซื้อมาเพราะว่ามันมีการแบ่งสีชัดเจนแบบชมพู ส้ม coral highlight เวลาปัดอะค่ะ ก็คือแค่เอาแปรงแบบวนๆอย่างเงี้ย ฉันทำอะไรลงไป ฉันไม่ควรปัดวน จะเห็นไหมเนาะ คือถ้าจะให้เห็นเนี่ยมันคงจะต้องปัดแบบแรงๆนะคะ ซึ่งตอนนี้โจ้ยัง ทำใจกับการจะปัดแรงๆไม่ได้ ยังไม่อยากทำลายความสวยงาม <laughs> มันบอกว่าแกจะซื้อมาทำไมถ้าแกไม่กล้าใช้ ใช้ค่ะ ใช้แน่นอน แต่ว่าต้องรอให้เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งให้ความเห่อในของใหม่มันแบบ ลดน้อยลงก่อนเราถึงจะแบบ เดี๋ยวเราใช้นะลูก กระจกก็ใหญ่ดีนะคะ คือแบบมองได้ทั่วหน้าปัดแก้มได้สะดวกนะคะ ที่สำคัญแพคเกจจิ้งเป็นไงคะ เลิศหรูอลังการอีกแล้วนะคะ เราก็มาดูแปรงกันดีกว่า แปรงมันก็น่ารักมาก คือจะบอกว่าที่โจ้ซื้อในเหตุผลใหญ่เลยเนี่ย เพราะแปรงนะ แปรงมันน่ารักมาก คือเราสามารถพกพาได้อะค่ะ นี่มันแค่นี้ใช่ไหมคะ แล้วพอเราจะใช้ก็คือเราเปิดฝาออกมาอย่างนี้ ไงต่อจ๊ะ ไอ้ตรงตัวเนี้ยค่ะ มันเลื่อนได้ เราก็เนี่ยค่ะ Transformer มัน ดันขึ้น มันก็จะได้เป็นแปรงขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะมีเพชรสีชมพูใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นตัวที่พอสมมติถ้าเราจะสมมติเราปัดแก้มใช้เสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เลื่อนมันลงมา แล้วก็ปิดฝา แล้วก็อันนี้เป็นของแถมที่โจ้ได้มานะคะ เป็นน้ำหอมกลิ่น Crystal Bloom นะคะซึ่งอันนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นสีแบบ Limited Edition นะคะ เป็นสีเหลือง น่ารักมาก อันนี้ จะคล้ายๆกลิ่นน้ำหอมแบบที่พบเจอได้ในหลายๆแบรนด์นะคะ ไม่ได้เป็นกลิ่น unique อะไร ถึงตัวนี้โจ้จะไม่ได้ใช้แต่ว่าก็เหมาะกับการเอาไปตกแต่งโต๊ะนะคะ เวลาตั้งมันก็จะดูดี ก็ของ Jill Stuart Thailand ก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวโจ้จะมาพูดถึง Jill Stuart ที่โจ้ไปซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นบ้างนะคะ ซึ่งก็มีไม่ได้เยอะเลยมีแค่ตัวเดียว แล้วก็อีกอันนึงคือเพื่อนซื้อมาฝากนะคะ แล้วก็ เดชะบุญค่ะ คือตัวที่โจ้ซื้อมากับตัวที่เพื่อนซื้อมาฝากเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้เอาเข้ามาที่ประเทศไทยนะคะคือถ้าใครจะไปญี่ปุ่นแล้ว มันมีบางตัวนะที่ต้องไปที่ญี่ปุ่นหรือไปที่ประเทศอื่นถึงจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูกันดีกว่าชะดา อันนี้เป็นถุง Jill Stuart ที่ก็ได้มาตั้งแต่ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็ซื้อมาตอนนั้นเนี่ยซื้อเป็น blush on อีกเหมือนกัน อันนี้ของแถมดูดิ ยังไม่ได้ใช้ของแถมเลยไม่กล้าใช้ ตัวแรกอันนี้ชอบมากๆ คือถ้าเมืองไทยเข้าได้ก็จะดีมากเลยนะคะ เปิดกล่องให้ดูก่อนนะ นี่ข้างในก็เหมือนกันนะคะ มีแปรงมาให้คู่กับตัว blush on นะคะ ตัวนี้มันจะชื่อว่า blush blossom นะคะ blush blossom ก็คือมันจะเป็น ลักษณะ blush on แบบผง คือตอนนั้นที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยยอมรับว่าเลือกยากมาก คือตัวนี้ใช่ไหมคะ มันมี4สีอะมี4บล็อก แล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มนะ4บล็อกเนี่ยมี4สีในอันเดียวกัน แต่ เป็นตัวนี้จ้าแบบผง เราก็ไม่เคยมีมาก่อน แล้วเรารู้สึกว่ามันแบรนด์อื่นเราก็ไม่เคยเจอนะ แบบ blush ที่เป็นแบบผงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มานะคะ แล้วคือใช้ดีมาก ก็คือตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นกุหลาบมาเลยนะ ตัวนี้โจ้ซื้อเป็นเบอร์ 01 นะคะ Romantic Sweet Pea นะ 01 ก็คือตัวนี้จะเป็น blush อย่างนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเหมือนไฮไลท์นะคะ ส่วนใหญ่โจ้จะใช้เป็นตัวสีไฮไลท์มากกว่า เพราะว่า blush on รุ่นนี้เนี่ยคือสีมันชัดมากนะคะ เนี่ยเมื่อกี้แค่แตะนิดเดียวเองนะ นี่คือสีชมพูฝั่งที่เป็น blush on นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นไฮไลท์ ตัวนี้มามันก็จะมาพร้อมกับแปรงอีกเช่นกันนะคะ ที่โจ้ยังเก็บพลาสติกเนี่ยไว้เนี่ย เพราะว่าด้วยความที่เป็นตะข่ายเนาะ ถ้าบางทีเราแบบไม่ได้มีพลาสติกตัวนี้กั้นไว้ด้วยเนี่ย บางทีเดี๋ยวมันหกออกมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปิดไว้อย่างงี้ แปรงที่มันมาคู่กับ blush แต่ละรุ่นเนี่ยค่ะ มันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ คือดูเผินๆอาจจะมองว่าเอ้ยนึกว่าแปรงแบบเดียวกัน แต่มันไม่เหมือนค่ะ อย่างรุ่นถ้าเป็น blush blossom ที่เป็นแบบผงๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แปรงมันจะลายตรงนี้มันจะเป็นรูปโบนะคะ แล้วที่สำคัญที่ห้อยตัวนี้ค่ะ มันจะไม่มีการห้อยที่เป็นเชื่อมติดกับตัว blush on นะคะ อย่างไอตัวรุ่น compact อันนี้ใช่ไหมคะ mix compact อันนี้เนี่ย แปรงที่มันมาคู่กันเนี่ย โซ่เนี่ยคือมันจะคล้องติดกันเอาไว้ มันจะแยกมากันอย่างนี้ คือมันไม่ได้มีโซ่ที่ไว้ติดกัน โบน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะแล้วเวลาใช้มันก็จะดูแบบ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เพื่อนซื้อมาฝากนะคะ เป็น lip gloss ซึ่งก็เป็น lip gloss ที่ไม่ได้เอาเข้าไทยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น lip jewel นะคะ ก็คือ packaging มันจะเป็นอย่างนี้ น่ารักไหมล่ะ ตรงข้างบนนะคะ ก็มีเป็นเพชรสีชมพูอย่างนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น lip gloss ที่เป็นสีแบบชมพูใสมากๆ เนี่ยโจ้ชอบใช้ตัวนี้คู่กับ lip tint นะ ให้ดู ว้าวไหมคะ ประหนึ่งว่าไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งมา ตัวนี้ที่เพื่อนหยิบมาให้ก็คือเป็นเบอร์ 07 นะคะ ก็จบไปเรียบร้อยนะคะ กับการไปช้อปปิ้งกับจิงโจ้แล้วก็รวมถึงว่ามีอะไรน่าซื้อน่าโดนที่ Jill Stuart Thailand บ้างนะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ซึ่งร้านเนี่ยตอนนี้มีแค่ที่สาขาพารากอนสาขาเดียวเท่านั้นนะคะเคาน์เตอร์เขาน่ารักมากของทุกอย่างนี่คือลองแล้วแบบโอ๊ยลองปุ๊บหยิบใส่ตะกร้าปั๊บอะไรอย่างนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้โจ้ทำวิดีโอแบบนี้อีก หรือว่าอยากให้โจ้ไปร้านไหน หรือว่าทำวิดีโอแบบไหนนะคะ ก็บอกกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้จิงโจ้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe channel ของจิงโจ้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนี้เลยนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์หรือว่ากด subscribe เป็นกำลังใจให้จิงโจ้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มันสวยเนาะ